เรื่องนี้ไปดูเพื่อนกับเพื่อน เรื่องของเพื่อนกลายเป็นเรื่องของเรา ยังไงไปดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง สาวประเภทสองไปหาเพื่อนซึ่งเป็นผู้หญิงที่บ้าน
เจ๊คนนี้เป็นสาวประเภทสองกำลังมาหาเพื่อนผู้หญิง นัดกันว่าจะไปช้อปปิ้งก็ปกติแหละครับ แต่พอไปถึง
พี่เจน เสร็จหรือยังเนี่ย แต่งตัวเสร็จหรือยังจะไปช้อปปิ้งแล้วเนี่ย
อ้าว อ้าวเฮ้ยโอ้โหตีกันว่ะเพื่อนโดนผู้ชายซ้อมอยู่โอ้ยตายตายตายทำไงทำไงทำไงเอาเอาห้ามห้ามห้ามระวังมันรุนแรงมากเลยว่ะ โอ้ยว่าแล้วโดนเลยบอกให้ระวังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยห้ามเร็วห้ามเร็วห้ามระวังระวัง อุ้ยเอาเฮ้ยแปลงร่างได้เว้ยเฮ้ยเราเป็นสาวนะเธอ เอาเอาโอ้โหปัดชุดปัดชุดโอ้ยเบาเบาเบาเจ๊เบาโอ้โหต้องห้ามเจ๊แล้วเดี๋ยวมันตายเฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยเจ๊เก่งกว่าผู้ชายไปเยอะเลยถึงกันหลับ
ไหน แกแกไม่ต้องกลัวนะ มีฉันอยู่ ฉันจะปกป้องแกเองวันไหนวันมานะ
ตายมีลูกปลอบด้วยนะ ตายโอ้โหเป็นผู้ชายก็แข็งแกร่งเป็นผู้หญิงก็อ่อนโยนนะเจ๊เนี่ยอุ้ยสุดยอดเพื่อนเลยรับจ้างไหมเจ๊รับจ้างเป็นเพื่อนคนโดนผัวซ้อมมารวยเลยนะส่วนทางผัวที่ซ้อมเมียเนี่ยต้องสยองสุดๆยันวันตายเลยนะเนี่ย
ว้ายสุดสยอง ยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัว โอ้โห ยิ่งมองยิ่งกลัว มันช่างน่ากลัว น่ากลัว น่ากลัว
พอไปถึงบ้านเพื่อนกำลังทะเลาะกับสามีอยู่ สามีทำร้ายร่างกายเพื่อนของเธอ สาวประเภทสองเห็นทนไม่ได้ ช่วยเพื่อนทำร้ายสามีของเพื่อน จนฝ่ายสามีบาดเจ็บสะบักสะบอมสู้สาวประเภทสองไม่ได้
ยกให้เป็นกระเทยที่แข็งแกร่งที่สุดในพศนี้เลยนะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่องกระเทยช่วยเพื่อนถูกซ้อม